ดูแลพ่อและทั้งดูแลตัวเองพี่น้องเอ้ยขมุกขมุมหลังจาก <laughs> นั่งพักผ่อน น้ำในเราก็ยังพอละอาบคำจะอาบเราอะเนาะ เอาวันนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขูสุคนใช้ใช้ใช้บ่เห็นช้ำ สบายดีสบายดี <laughs> โอ้ย
ที่ให้กินหมดเลย
ยาจะกินมันน่ะเบิดอะ
โดย
ป๊อดถูกกินยาบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเบิดเป็นเท่าไดแพงเนาะ เจ้าบ่มีอันน่ะบ่ หาอันนั้นมันจังบ่ใหม่ กระซ้ำเก่าเด้อ
โดย
กระซ้ำเก่าที่มันขาดมันรุนะ
อืม
เฮาจอก้นมัน
นั่งอยู่นี่
อืม นางทาลูก
เจ็บ โดยนั่งท่าลูก
นางทาคอยลูกมานอนเฮือนนำ
โดย
ว่าลูกไปเบิ่งทีวีอยู่เฮือนหลังอื่นพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าผู้ที่แม่ใจดีเพิ่นบอก เอาพี่น้องเอ้ย ควรกลุ่มกลุ่มกลุ่มขึ้นมา แต่ขีดตะไฟเนาะหรือว่า ห้องครัวหรือว่าเฮือนครัวของน้องศรเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เป็นเวลาเวลา สี่โมงครึ่งแล้วเนาะ ทางน้องศรเพิ่นกำลัง อ่าจูฟืนจูไฟ หนึ่งเข่าท่าพ่อมาแต่ให้มาแต่สวนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นลูกชายที่ ดูแลพ่อและทั้งดูแลตัวเองพี่น้องเอ้ยขมุกขมุมหลังจาก <laughs> นั่งพักผ่อน น้ำในเราก็ยังพอละอาบคำจะอาบเราอะเนาะ เอาวันนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขูสุคนใช้ใช้ใช้บ่เห็นช้ำ สบายดีสบายดี <laughs> โอ้ยมาตอนนั้นคือยายังบ่ได้หลุดออกมาตัวนี้เนาะ หลุดมากออกเท่านั้นเท่าน้อยละบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าวเนาะ เอากราบทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบุญสาละวัดอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปคลิปนี้เนาะ อี พี นี้ทางบุญกสิมาถ่ายทำ บรรยากาศ อยู่ เพื่อนน้องศรแล้วก็สิไปหาทางน้องออนน้ำแน่เนาะไปเยี่ยมไปยามทางน้องออนผู้เป็นเอื้อยไพ่ เนาะของน้องศรเอง พอดีทางบุญก็สิเข้าไปถามทางน้องออน ว่า น้องออนมี อ่า มีหยังกันนะ
ยาที่ให้กินหมดเลย
ยาจะกินมันน่ะเบิดอะ
โดย
ป๊อดถูกกินยาบ่แม่นน้อยๆพี่น้องเบิดเป็นเท่าไดแพงเนาะ
อืม
สุดยอดอีหลีเจ้านี่ <laughs> เสียวไปทิมบัดนี้เนาะ อืม เอาจิไปถามอันนั้นของนั่นข้าวน้องออน จานดาวเทียมเนาะกับพอดีมีทางแม่ ใจบุญเนาะเพิ่นอยากสดสวย ทางด้านจานดาวเทียมของน้องออนเนาะ ว่าน้องเพิ่นมีระบอหรือว่าจังใดพอได้ให้น้อง อ่าพอได้ให้ลูกเพิ่นเนาะลูกของน้องออน มี ทีวีเบิ่งหรือว่ามีโทรทัศน์เบิ่งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย เอา มีมุกดีใจเนาะขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทาง แม่ใจบุญหลายๆเด้อเนาะแม่ ที่สวยๆทางครอบครัวน้องศรเนาะ อ่าแล้วก็ครอบครัวน้อง แอนที่เป็นโรค ไตเนาะแล้วก็ ครอบครัวพ่อตู้อาเลียกเนาะพ่อตู้เจ็ดปี มาบัดนี้เราก็สิไปซอยทาง น้องออนเพิ่มเติมพี่น้องเนาะเรื่อง ทีวีหรือว่าอยากให้ลูกเพิ่นเบิ่งยามกลางค่ำกลางคืนแน่เนาะพอได้ บ่เงียบบ่เหงาในเฮือนในซ่านพี่น้องเนาะเอาขอบคุณขอบคุณขอบใจได้แม่เด้อเนาะไปตอนนี้ขึ้นไปหาทางน้องศรก่อนพี่น้องเอ้ย อ่า เป็นจังได๋แน่หลังจากมาแต่ อ่ากินข้าวกินน้ำเนาะ พักผ่อนหย่อนกายเซานิดเซาเมื่อยแล้วบ่ โอ้ อ่ะนี่ก็เป็นสภาพเพื่อนซ่านน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าโล่งโจ้ง บ่มีหยังมีแต่ผ้าห่มกับสาดเสื่อหมอนแล้วนอนเนาะ แล้วก็ข้าว สี่กระสอบว่าซั่นอ่า แล้วก็พร้อมสังกะสี เก่าๆเข้าขี้เมียงแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เสียวแต่ต้นนี้แหละพี่น้องเนาะก้มลงลุกขึ้นก็หวาดเสียวเลย อ่า ฮึบ อืมนั่งกอดเข่าเหงาใจอยู่พี่น้องเอ้ย
สวัสดีสวัสดี
อืม มาพิงไพ่บัดนี้เนาะ หนาวบ่
บ่ได้หนาวคือกันแต่คิดให้มันเฮ็ดไว้
<laughs> อ่า นางเฝ้าหมอเข้า
โดยเดี๋ยวมันไหม้อีก
โอ้ไม่แล้วไปจุกจูลูกโพดโพดเนาะ อ๋อ
โดย
จูลูกอีหลีนี่ มันก็ไม่หดเข่าแล้วเนาะถอยออกอีก อืม
แห้งโพดพื้นนี่จักได้
อ่าแห้งเจ้าจูเจ้าบ่มีอันนะบ่ หาอันนั้นมันจังบ่ใหม่ กระซ้ำเก่าเด้อ
โดย
กระซ้ำเก่าที่มันขาดมันลุนะ
อืม
เฮาจ่อก้นมัน
โดย
กะว่ามันมันล้มหม้อหนึ่งนะให้มันบังไว้เด้บังไฟไว้เด้
โดย โดย
อ่ากระซ้ำหรือว่ากระมังนั่นแหละให้มันแบนๆออกมามันไฟลุกขนาดนั้นเด้ไฟลุกมันก็ เปลวไฟมันก็ลุกออกมานอกพี่มันบ่ถึงหดเข้าบัดละ
โดย
หาลองเบิ่งถ้ามีซ้ำเก่าซ้ำหยังอะนะ เจาะ เจาะก้นมันเป็นวงกลมส่ำกับตะเกียง อยู่ไฟเจ้านี่แหละ อืม นึ่งข้าวจักจักถ้วยมาเทื่อหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งสองถ้วย
ถ้วย ถ้วยหนึ่งสองถ้วย กลางคืนนี่กินบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ กินหลายคือเก่าบ่
กินนะ บ่ได้กิน
<laughs> อ่า
นอนหลับนะได้
อืม กินแล้วนอนบ่หลับบ่กินนอนบ่หลับเลยเนาะ
อืม
อืม ได้หยังส่งมาแลงกินนี่ โอ้เห็นบ่ ลืมซื้อชิ้นแห้งมาให้พ่อเจ้าอะเด้
อืม
โอ้
อย่าได้กินให้มันกินไข่อีก
ย ไข่ยังบ่
ไข่ไก่มื้อนั้นเขาเอาให้
อืม เฮ็ดจั่งใดกินส่วนหลายไข่ไก่
จืนชายแซง
อ่าจืนใส่น้ำมันบ่มีบ่น้ำมัน
นั่นน้ำมัน
อ่าน้ำมันพืชเนาะมีอยู่
โดย
อ่ามาแล้วก็นอนนี่แหล้วเนาะ
โดย
อ่า เฮ้อบ่าวจันไปละ
โดย
ไปเฮือนประตูอาเรียก พาบ่าวเผิงไปซื้อ ข้าวสารไปให้เพิ่น
โดย
อืม อ่านี่หมอดจุเขาเลยไหม <laughs> มันมีแต่ฟืนแบบนี้เนาะบ่มีฟืน
โดย
อ่าโดนซำพอดี แขนอะไรมันใหญ่โพดมันบ่ลุกแป๊บเดียวลุกเนาะ
โดย
อ่า แป๊บเดียวก็สุกแล้วมันไฟมันลุกตลอดเนาะ
อืม
อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นเรือนครัวของน้องเพิ่นนี่แหละที่ อ่าน้องเพิ่นใช้ชีวิตประจำวันนึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเสียวไฟไหม้ อ่าปลิวใส่ ผ้ากระจาดแล้วก็บ่แห้ง
คันเฮ็ดแล้วเฮ็ดแบบคือมีบ่อนนอนคือกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดลุ่ม
อืม
ข้อยสินอนลุ่มอีกให้พ่อนอนอยู่เรือนเทิง
ถ้าว่าเฮ็ดเรือนครัวเนาะ
โดย
อ่า
ทางนี้ครัวแบบนี้แหน่แม่นแบบนี้กัน
เจ้าก็นอนลุ่ม
แต่บ่อนนี้เออบ่อนนี้อยู่พุ่นข้างนอนเฮาอีก
อืม อ่าเดี๋ยววุ้นก็สิปรึกษากับลุงจันทร์อีกเทื่อหนึ่ง
โดย
เนาะ อ่าพอดีมีทางแม่ ใจบุญเพิ่นก็อยากให้ว่าบุญถาม
โดย
ปรึกษากับลุงจันทร์อีกเทื่อหนึ่ง
โดย
เนาะ อ่าว่า เรื่องอันนี้นะพี่น้องเรือนครัวเนาะ เพราะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าสิเฮ็ด เรือนครัวน่ะ เฮ็ดทรงเก่า
โดย
เฮ็ดเป็นสองชั้นเลย
โดย
อ่าเจ้ามักบ่แบบนี้
มักนะ
เนาะเฮ็ดเป็นสองชั้น
โดย
เจ้านอนอยู่เทิง
โดย
เฮ็ดห้องน้ำอยู่ลุ่ม
โดย
เนาะ
ถูกจ้ะ
เนาะ
โดย
อ่าเจ้านี่นอนอยู่พี่
โดย
เวลามีลูกมีเมียมากอะ ในอนาคตเจ้ามีเมียมากเอาเมียมานอนอยู่นี่
โดย โดยแนวนั้นเราอยากคิดนี่แต่ว่าย้านบ่มีหยัง
อ่า
ให้พ่อเรานอนเรือนนี้หั้นบัด
อืม
มื้อมื้อเมียหาผักหาหยังได้แล้วให้แต่งเมียนอยู่เรือนนี้
อืม
ข้าวน้ำมันสิกิน
ไว้เฮือนใหญ่
โดยแบบว่ามันบ่มีเด็กน้อยหั้นบัดมีลูกแล้วมันซุนซ้อกับพ่อเรา
อืม อืม
แบบว่าพ่อมันเฒ่ามันยุ่งสมอง
อืม
มันบ่อยากวุ่น
อืม
แนวนั้นขึ้นมาเล่นก็ได้
โดยเอาอันนี้อันนี้เลาะอันนี้ให้พี่น้องคอมเมนต์กันบอกนำกันเนาะแล้วก็อ่าว่ามันโอเคบ่พี่น้องนะแต่ถ้าน้องเพิ่นก็อยากได้แบบนั้นแต่ถ้าเพิ่นก็จะปรึกษาลุงอีกเนาะว่าลุงสิเห็นดีนำบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
โดย
อ่าเราก็เฮ็ดตามงบเนาะถ้าว่าอ่าเฮ็ดสูงขึ้นมาอีกก็สิใช้งบหลายกว่าเก่าเนาะ
โดย
แต่ก็สิคือสิบ่หลายอ่ากว่าปานใดบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็ให้บุญปรึกษาทางลุงจันทร์ก่อนเนาะถ้าว่าลุงจันทร์โอเคก็โอเคแต่ว่าเราก็อิงตามงบเราแหละถ้างบเราโอเคเราก็เฮ็ดได้เนาะงบเราบ่มีเราก็เฮ็ดบ่ได้
โดย โดย
อ่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดแบบเก่านี่หั้นนะพี่น้องแต่ว่าม้างออกตัวเสาเก่าเสาหยังนี่รื้อเบิด
โดย
ตั้งเสาใหม่แล้วเฮ็ดสองชั้นเฮ็ดเรือนอยู่เทิงห้องน้ำอยู่ลุ่ม
โดย
ถ้ามีห้องน้ำหั้นนะ
โดย
ความหมายเนาะอ่ะเดี๋ยวสิลองปรึกษาทางลุงจันทร์แล้วก็เพราะว่าทางแม่เพิ่นอยากลองลมเบิ่งเนาะครับ
โดย
อ่าแต่ว่ายังสิบ่แม่นตอนนี้เนาะก็บ่มีเราก็สิลองปรึกษาให้พูดคุยกับผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะทางผู้ใหญ่ทางลุงจันทร์เนาะว่าจั่งใดพี่น้องเนาะเห็นดีนำบ่หรือว่าต้องจะมันใช้งบหลายเนาะ
โดย
อ่าปรึกษาลุงจันทร์ก่อนมันใช้งบหลายกว่าเก่าบ่ถ้าลุงจันทร์ว่ามันหลายกว่าเก่ามันอันนี้ก็ก็จำเป็นเฮ็ดแบบเก่าเนาะ
โดย
อิงตามงบเราหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าเรามีงบส่ำนี้เราสิบืนหลายกว่าหั้นมันก็บ่ได้เนาะ
โดย
อืมถ้ามันบ่ได้วิ่งก็เอาแบบทางลุงจันทร์บอกเนาะเอาตามงบเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อืมๆๆพี่น้องเอ้ยอ่าเอาจู้ขึ้นไฟบาดนี้จักโมงไปอาบน้ำ
ประมาณแล้วนึ่งข้าวนี่ก็สิไปอาบ
นึ่งข้าวน้ำแล้ว
โดย
อาบเนาะ
มันตีสี่แล้ว
อืม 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 เอาซะโอเคเด้อเดี๋ยวบุญย่างไปหาทั้ง ร้านเจ้าก่อนเด้อทั้งเอื้อยเจ้าก่อนเด้อ
โดย โดย
ทั้งข้าวทั้งน้ำซะ
สบายดีเด้อผู้ใหญ่ใจดี
โดยโดยโดยสบายดี อ่าอ่าอ่า
ขออย่า ความเจ็บอย่าไข้ความอายอย่ามี
อืม
ขอ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้ปลอดภัย
โดย โดย
ขอให้ไปไสให้มีคนเบิ่งแยง
โดย
ขอให้ดีสุขภาพแข็งแรง
โดย
อย่าเป็นไข้ไอหนาว
โดยโดยโดย
<laughs> ขอให้เทวดาเบิ่งแยงเด้อให้ใจดีขอบใจหลายๆเด้อ
โดย สา โดยสาธุ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน มีกำลังใจให้เด้อกดไลค์ คอมเมนต์มาให้บ่าวสอน
โดย
คิดทำอะไร ขอให้ได้สิ่งนั้น
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดยโอเคเนาะ
โดย
หาสู้ๆเนาะมาขอใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปหาทางเอื้อกันก่อนเด้อ
โดย
ไปถามเรื่อง อ่า จานดาวเทียมก่อนพี่น้องโอ้โอ้ ตกก้มนะพี่น้องบ่ก้มบ่ได้ที่เขียนแล้ว บาดหัวบาดหลังนะพี่น้อง อ่าเฮ้อ แม่นทั้งน้องซ้อนบ่เอ้ยน้องน้องอ้อนบ่พี่น้องเพิ่นขี่รถอยู่ โอ้ผมกำลังเรียนขี่รถขี่ล่างอยู่นะเนาะ อืมเบิ่งมันก่อน ขี่เป็นแล้วบ่ ใส่ ใส่ละขี่ไปทางใดล่ะ น้องอ้อนน้องอ้อน อ้อน ขี่พี่ขี่พี่ อ้อนเอ้ย ลูกไห้บ่ <laughs> เด้อเด้อฉันแซ่บเพราะ โอ้เห็นเห็นมันขี่รถแอบรถบ่เมื่อกี้นี่ น้องออนละนุ่ง ตัวแม่น้องวันใหม่ อ๋อลูกไห้ <laughs> กำลังเฮียนรถอยู่ลูกไห้พี่น้องเอ้ย ป้า รถแทบบ่ทันเราก็ได้เนาะ อ่ากำลังเฮียนรถลูกตื่น กำลังแอบมอเตอร์ไซค์ ลูกก็ตื่นก่อนพี่น้องเอ้ย อืม โธ่ ให้ห้องหาแม่อยู่ กำลังเห็นน้องเพิ่นหัดขี่รถเมื่อกี้นี่ บ่น้องออน กำลังเฮียนขี่รถบ่เมื่อกี้นี่บ่ เออขี่ โดยสบายดีเห็นเจ้าเมื่อกี้เริ่ม ขี่เด็กขี่เป็นได้เนาะ เริ่มคล่องแคล่วแล้วพี่น้องขออนุญาตติดไมค์แน่โอ้แต่แต่ เอ้ลูกหายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า เอาลูกกินนม อ่า เขาก็เริ่มเฮียนบ่หรือว่าจังใด
เริ่มเรียน
เขาก็เริ่มเฮียนเนาะ
โดย
อ่าเขาก็เริ่มเฮียน
สามสี่มื้อแล้ว
สี่มื้อแล้วบ่
โดย
เป็นจังไดรู้สึกว่าตัวเองเป็นอยู่บ่
เป็นแล้ว
ขับได้อยู่เนาะ
โดย
อ่าๆดีละดีละโอ้ย อ่า เอาล่ะเอาซื้อมามาเงาะมาฝาก อ่ะไปปั่นกันกินเด้อ
โดย ขอบใจ
ให้ลูกกินเนาะ <laughs> เป็นจังไดเนาะ อาทิตย์ที่ผ่านมาอยู่ดีไม่แห้ง
โดย
ได้ยังกินแรงมาเนี่ย
กินหน่อไม้
หน่อไม้คือเก่า
กินแต่หน่อไม้
อืม อันน่ะ มาแต่เพื่อนน้องศรเมื่อกี้เนาะ
โดย
เลยบ่าวบุญสิมาถามทางน้องออน ว่า มีหยังก็ โทรทัศน์เจ้าเนี่ยมีแม่นบ่
มี ลูกเฮาแอลอยากเบิ่งตลอด
เอ่อแต่ว่าเบิ่งบ่ได้บ่
โดย บ่มีจานเฮ็ดบ่ได้จาน
จานดาวเทียมบ่มี
โดย
อืม
หัวมันบ่มี
หัวบ่มี
ยังแต่น้ำ
มันมันเป็นหยังคือมันเพบ่
บ่เพ ยัง
หัวมันบ่มีหัวตัวใดมันบ่มี
หัวจาน
หัวจานบ่มี
โดย
อืม อืม บ่ได้ไปแปลงบ่หรือว่า มันถ้าว่าเฮาแปลงกับซื้อใหม่มันพอสำคัญบ่เนาะ
โดย
อืมเดี๋ยวบุญสิลองไปถามเบิ่งเนาะพอดีแม่เพิ่นว่าอยากจะซอย
โดย
อ่า เบิ่งจานดาวเทียมให้เจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่า ว่ามันแพงส่ำใด
เบิ่งเฮือนนี่ตลอดเบิ่งเฮือนนี่
ไปเบิ่งอยู่เฮือนหลังนี่
โดย
อืม
เจ็ด เก้าโมงก็ยังบ่เมื่อไปเบิ่งตลอด
อืม
เบิ่ง หนังม่วน ลูกเฮาเบิ่ง
อืมอืมอืม
ก็เฮา บ่บ่นอนคือกันเฮาทาลูกเฮา
อืม
ทาลูกเฮาเมื่ออยากเมื่อเฮาไปเอา
อืม
ยังลูกเฮาเบิ่งก็เฮาบ่นอนเฮานั่งอยู่นี่
อืม นั่งทาลูก
โดยนั่ง
นั่งทาคอยลูกมานอนเฮือนนำ
โดย
ว่าลูกไปเบิ่งทีวีอยู่เฮือนหลังอื่นพี่น้อง
โดย
อ่าพอดีแม่ใจดีเพิ่นบอกฝากบอกว่าบุญมาถามเจ้า
โดย
เนาะเพิ่นว่าสิ อ่าซอยทางด้านจานดาวเทียม
โดย
เนาะ อ่ามันราคาเท่าไหร่เดี๋ยวมึงไปแจ้งแม่เพิ่นไปเด้อ
โดย
พอได้ให้ลูกเจ้าเบิ่งในเฮือนในซ่านนี่แหละ
โดย
อ่า <laughs> พอกลางคืนมาแล้วมันเหงาเงียบเหงาเลยเนาะ
โดย
อืม <laughs> โอ้เห็นเจ้าขี่รถจักรเมื่อกี้ไวดีเนาะขี่คล่องเลยเนาะ
โดย
เออจักมือก็เฮียนมาสี่มือวะ
สี่มื้อ
โอ้ นี่ละ
ลูกเฮานอนเฮาเฮียน
อืม
ลูกเฮาบ่ได้นอนเฮาบ่ได้เฮียน
อืม
เฮาเอาลูก
อืมแล้วก็กลับอันน่ะ เจ้ามีน้ำอาบบ่
โดย
คือว่าบ่ได้อาบน้ำสามสี่มื้อ
เฮาเมื่อวานนี้เฮาไปอาบน้ำอยู่พุ่น
อืม
เมื่อวานเฮาเฮาตัก สองคุเฮาตัก ให้ลูกเฮาอาบ
อืม โอ้ยคือแนวนี้เด้อ อ่า ทางแม่แม่ใจดีแม่ฮักของน้องแช่เพิ่นนั่นแหละเพิ่นฝากมาบอกว่าถ้าว่าเออ
โดย
อ่าเดี๋ยวบุญก็สิไปบอกกับน้องแช่อีกเทื่อหนึ่ง ไปอาบเพื่อนน้องแช่ก็ได้ น้ำเด้อ
โดย
เออเดี๋ยวบุญสิลองไปร่วมกับน้องแช่เบิ่งเนาะ
โดย
อ่าให้มาอาบ แต่ว่าน้องก็โต่งเอาน้ำฝนอยู่เนาะ
โดยเฮาต้มน้ำฝนน้อย
อ่าฝนมันบ่ตกจั่งเทื่อเนาะน้ำ
โดย
ก็เบิดพี่น้องเอ้ย อืม
เฮาต้มน้ำฝน
อืม
เฮาได้แต่นึ่งข้าว
อืม พอได้น้ำใช้นึ่งข้าวเนาะ
โดย
น้ำบ่มีแล้วก็พี่น้องเอ้ย อ่า ลำบากอยู่คือกันเนาะลูกก็บ่ได้อาบน้ำอาบในแล้ว
โดย
อืม อืม
เวลาลูกเฮานอนเฮาแล่นไปอาบน้ำห้วย
อืม
ลูกเฮาบ่ได้นอนเฮา บ่ได้อาบ
อืม โอ้ยุงหลายเนาะ ยุงหลายเด้อ
น้ำสร้างเฮาหมดแล้ว
อืมน้ำสั่งเบิดแล้ว
โดย
อืม
เขาซื้อ ซื้อได้ ได้ไม้ได้เฮาแต่เก่าตายแล้วซื้อจงกัน
อืม
เฮาอยากซื้อจงกันคือกันแต่เฮา เงินเฮายังล้านหนึ่งเฮาเอาไว้ให้ลูกเฮา
อืมอืม
เอาไว้ย้านลูกเฮาเป็นเจ็บเป็นไข้ย้านหมดเฮา
อืม
หาหยังก็บ่ได้ผู้เดียว
อืม อืม
ลูกน้อย ไปรับจ้างก็บ่ได้
อืม
ย้านลูกเฮาให้
อืม
เฮาเอาไว้เงินนี้
อืม นี่แหละสกลัวเงินไว้แหละเนาะ
โดย
ไว้ใช้จ่าย ใช้จ่ายในครัวเรือนเวลายามลูกเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมาพอได้เอาเงินไป
แม่แม่คิดหน้าว่า โป้มนำแม่คอนเอ้ยเจ้าบ่ บ่จงกันก็อย่าโป้มเฮาเฮาเว้าอย่าเฮามีเงินเฮาจ่ายเงินก่อนจึงเฮาโป้ม
อืม
เฮาเว้า เฮาบ่กล้าโป้มเขาให้โป้มเฮาบ่ได้จงกันแต่เก่านั้นเฮาจงจงซื้อจงกันได้นั้น
โฟมน้ำขึ้นมาแต่หันน่ะบ่
โดยโป้มแห้งหมด
อืม พอน้ำมันบกมาแล้วก็มันก็คอยมาอีกเนาะน้ำสางเนาะ
โดย
อ่า
เดี๋ยวนี้บ่มีน้ำโปมเดี๋ยวนี้ก็บ่มีแม่ขึ้นมาโปม
อืม
หมดแล้ว
จะนอนแล้วฝนตกอยู่เรื่อยมันก็มีมาเอาน้ำเนาะ
โดย
อ่า ถ้ามันฝนตกอยู่เรื่อยครับ ถ้ามีเงินแล้วก็โปมขอโปมเพิ่นเนาะซื้อน้ำเพิ่นออกซอยกันนะเนาะค่าไฟเนาะ
โดย โดย
อืมต้องเสียค่าไฟเพิ่นนะเนาะโปมน้ำเนาะ
โดย
อืม อืมอืมอืม นั่นแหละอาวุธกับบ่มีหยังดอกเนาะมาเยี่ยมมายามใหม่มาฝากแล้วก็มาถามเรื่องจานดาวเทียมแล้วก็ชี้แจงทางแม่เพิ่นไปเด้อ
โดย โดย
เรื่องจานดาวเทียมอาวุธสิไปถามเบิ่งอยู่ร้าน อยู่บ้านดงเนาะแต่ว่ามัน
โดย
เราพอแปลงได้บ่หรือว่ามัน ค่าแปลงกับค่าซื้อมันมัน ต่างกันหลายบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยนะ แล้วมันมีอะไรบ่หรือบ่มีถามเบิ่งเทื่อหนึ่ง อืม นอนค่ำคืนบ่ได้ฝันหยังบ่
บ่
ใช่หม้ออยู่บ่
เฮาพันเมื่อวานเมื่อคืนนี้เฮาพันผัวเฮา
อืม
เห็นแต่ผีบ้าคือเก่า
เป็นคือเก่า
โดย
อืม เพราะว่าเจ้าคิดหลายเด้ภาพจิตมันก็ยังหลอนอยู่พี่น้องภาพที่ว่า
โดย
ผัวเจ้าเคย เป็นบ้าว่าง่ายซะพี่น้องเนาะ อืม เอาเอาคอยเบิ่งติดตามเบิ่งเด้อถ้าว่าได้จานดาวเทียมแล้วเพิ่นจะมาให้เด้อ
โดย โดย
อ่าๆๆโดย
อ๋อขอบใจ เฮาขอบใจบ่บุญให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรง
โดย โดย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนี้
โดย โดย
ขอให้บ่บุญไปไสมาไสก็มีคนฮักคนแพงขอให้บ่บุญไปไสมาไสก็ให้รอดปลอดภัย
โดย โดย
ทั้งหมด เอฟ ซี ขอให้เทวดาฮักแพงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดย โดย
สาธุ
โดยสาธุเนาะ
เฮาให้บ่บุญกินข้าวก่อนจึงไป
โดยกินมาแล้วพาน้องศรมาแต่ปลูกมันอยู่สวนเพิ่น
โดย
แล้วก็ไปกินข้าวอยู่บ้านดง
โดย
กินอิ่มมาแล้วเด้อ
โดย
อ่าเอาขอบใจหลายเด้อบุญไปทางอื่นก่อนเด้อ
โดย โดย
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีน้องลาสบายดีสบายดีเออ
สบายดี
ไปพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวได้เรื่องได้เล่าจังใดเนาะ จังสีมา ติดตั้งหรือว่า ต่อ จานดาวเทียมใส่โทรทัศน์หรือว่าทีวีเฮือนน้องออนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ลูกเพิ่นเบิ่งยามค่ำคืนอยู่เฮือนอยู่ซ่านเจ้าของดีกว่าไปเบิ่งเฮือนคนคนอื่น ทำไมเพิ่นอยากชดซอยมาทางด้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาจากนั้นขอบุญคุณขอบคุณขอบใจเด้อทางแม่ใจบุญแม่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้บุญกุศลที่แม่สดช่วยผู้คน เนาะขอให้แม่ได้ แต่ความสุขความเจริญขอให้ได้แต่โชคแต่ลาภเนาะขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เนาะ อ่าขอให้พระคุณเจ้าคุ้มครองแม่เดินทางไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัยได้แม่เด้อเนาะ เอาซะเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อทาง เอฟ ซี บัทุกทานผู้ใหญ่ใจบุญป้าลุงเอาอาเนาะ ขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็ทีมงานเฮาเบิดสุขุสุคนเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ขอลาก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้อยู่เย็นเป็นสุขเอาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆรวยเงินรวยทองเด้อพี่น้องเด้อเอาสบายดีและสวัสดีเนาะบ๊ายบายพี่น้อง